ฟุต GOODWAY เดี๋ยวเบิ้งน้าเบิ้งหัวครับ สวยๆ ตัวนี้สเปค สี่ร้อยหกสิบ นะครับ สี่ร้อยหกสิบคูณพันคืองานได้หนึ่งเมตรครับ ตัวนี้ล่างเดี๋ยวให้เบิ้งของดีอยู่นี่ครับ ตัวนี้ล่างสวยๆ แล้วก็สะพานเกี่ยวครับ สะพานเกี่ยวนี่ซึกหน่อยมากครับ เพราะว่าเจ้าของเก่าเพิ่นแทบสิบ่ได้ใส่เลยครับ นะครับ ตัวนี้เป็นจริงๆแล้วเป็นรุ่นสีเผาตัดนะครับ แต่บ่ได้ใส่มากครับ แต่ตัวระบบไต่ป้อมมีดนี่มีครบมีครบเบิดเลย นะครับเอ่อบริเวณเบื้องช่วงท้าย ช่วงท้ายกะสวยๆเลยครับนี่ครับ เกียวยังคมๆ เกียวคม ตัวนี้เดี๋ยวให้เบิ่งป้อม ต่อมาเบิ่งป้อมครับ อ่าป้อมบนนะครับสไลด์ แกนนี้ยังสวยๆครับ ช่วงนี้เพิ่นจอดไปโดนครับ สนิมมันเลยขึ้น ที่นี่ก็แล้วก็ล่างตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเช็คให้อีกรอบนึง ว่าเป็นแบบใดครับอ่าล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย นะครับ แล้วก็มีสามจับแปดนิ้วให้หนึ่งโตครับ สามจับแปดนิ้วให้หนึ่งโตแล้วก็เอ่อกึ่งเกลียวนิ้วมิล นิ้วมิลในตัวนะครับบ่ต้องเปลี่ยนเฟืองครับก็คือ ซับได้เลยครับบ่ต้องไปปวดหัว หาเฟืองเกลียวให้มันยุ่งยาก อันนี้ป้าย name plate ครับ ตัวนี้เดี๋ยวแถมให้ไหมครับ ตัวนี้ถ้าจะได้ตัวนี้ก็ได้คือกันครับ แต่ว่า ผมว่าผมจะเปลี่ยนให้ใหม่ให้มันสวยๆงามๆหรือจะได้แบบนี้ก็ก็ได้ครับก็มันขังดีมันติดมาน้ำเครื่อง ตัวนี้ตาราง name plate ครับ เดี๋ยวเบิ่งหัวมันครับ ว่าสวยส่ำใด นะครับ ช่วงหัว ตัวนี้เป็นสายพาน timing นะครับสิบ่เป็นเป็นเฟือง ถ้าขาดอะคือเปลี่ยนได้เลยครับ นะครับ ตัวนี้สวิตช์ ปิดเปิดสวิตช์ safety เอ่อ
กูดเวย์ป่ะกูดเวย์
ประมาณนี้ครับท่านใดสนใจทักมาครับ ราคาบ่แพง สวยๆงามๆ เดี๋ยวราคา เดี๋ยวแจ้งไปครับ ขอบคุณครับ